สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำให้ท่านเกี่ยวกับวิธีการดาวน์โหลดคลิปจากวิดีโอจาก YouTube นะครับ อันดับแรกให้เราไปที่เว็บ youtybe ดอท คอม ครับ นะครับ เข้าไปแล้ว มันจะมีนี่คือหน้าจอหน้าเว็บของมันของเว็บ YouTube นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่ Search นะครับ แล้วก็พิมพ์คลิปที่เราต้องการว่าเราจะคลิปอะไรครับ อย่างผมขอคำว่าหม่อนท่าเกษมหม่อนท่าเกษมหม่อนท่าครับ ครับผมเสร็จแล้ว Enter ครับ แล้วเราก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการขึ้นมาหนึ่งคลิป ครับแล้วคลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็ได้คลิปวิดีโอที่เราต้องการขึ้นมาครับ แล้วเห็นข้างบนไหมครับ เราพิมพ์ลบลบเว็บออกดอทได้ครับ พิมพ์ว่า K I C K คลิกนะครับ คลิก YouTube ครับแล้วก็ enter คลิก YouTube แล้วก็ enter ครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งไม่นานจนเกินไปครับผม นี่ครับคือหน้าเว็บของ Click YouTube เป็นเว็บที่สามารถดาวน์โหลดได้โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมตัวช่วยก็ได้ครับ ครับ ข้างบนนี้มันจะไปบอกว่าเราจะเอาไฟล์อะไร ครับอย่างผมเอาไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ครับ ผมจะเอาไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ไปที่ Go ครับ รอสักพักหนึ่ง คลิกขวาครับ แล้วก็ดูนะครับ นี่ที่ดาวน์โหลดคลิกขวาครับ ไปที่ Save แล้วก็รอสักพักหนึ่งครับ ไม่นานจนเกินไปแล้วจะมีให้เราเลือกว่าที่เก็บมันเราจะไว้ตรงไหน อย่างผมเอาไว้เดสก์ท็อปนะครับ New Folder แล้วก็พิมพ์ชื่อเอาเลยครับว่าเราจะเอาชื่อนี้ว่าชื่ออะไร Save นี่แหละครับ คือวิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก YouTube ง่ายๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ